พันธกิจห้องชั้นบนที่สำหรับคนทั่วโลกจะได้พบกันในคำอธิษฐาน ห้องชั้นบนเรื่องราวของคำพยานชีวิตจริงที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เติบโตขึ้นในทางด้านความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ห้องชั้นบนประจำวันนี้วันพุธที่ 12 มกราคม คริสตศักราช 2022 คำพยานชีวิตโดยคุณไมค์ มีไดรอส แคลิฟอร์เนีย สหรัฐอเมริกา ในหัวข้อเรื่องชื่อใหม่ อยากหนุนใจให้ท่านผู้ฟังกลับไปอ่านข้อพระคัมภีร์ประจำวันนี้ ปรากฏในพระธรรมอิสยาห์บทที่ 62 ข้อ 1 ถึง 5 และข้อพระคัมภีร์หนุนใจที่นำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกัน ปรากฏในพระธรรมอิสยาห์บทที่ 62 ข้อ 2 บรรดาประชาชาติจะเห็นการช่วยกู้เจ้า และพระราชาทั้งหลายเห็นศักดิ์ศรีของเจ้า และเขาจะเรียกเจ้าด้วยชื่อใหม่ ซึ่งพระโอษฐ์ของพระเจ้าจะประทาน คุณไมค์มีไดรอสเป็นพยานว่า
ผมมีปัญหามากมายในโรงเรียน สมุดรายงานความประพฤติมีการกล่าวถึงพฤติกรรมที่ไม่ดีของผมด้วยเสมอ เนื่องจากการกระทำของผม ความคิดเห็นเหล่านั้นจึงบรรยายผมในทางที่ไม่ดี แม้ว่าผมจะได้รับโทษไปแล้วก็ตาม น่าแปลกใจที่มีครูคนหนึ่งคิดว่าผมสามารถเปลี่ยนเป็นคนใหม่ได้ เธอระบุคุณลักษณะอื่นๆ ตามความคิดเห็นของเธอและกล่าวถึงคุณลักษณะเชิงบวกของผมด้วย ความภาคภูมิใจในตัวเองของผมค่อยๆเพิ่มขึ้นมา ในเวลาต่อมา คนอื่นๆ เริ่มมองเห็นคุณลักษณะที่ดีในตัวผม ครูคนนี้ได้ให้ความมั่นใจแก่ผมในการใช้ชีวิตรูปแบบใหม่ และละทิ้งตัวตนในแบบเก่าไป นี่ไม่ใช่แค่การเปลี่ยนมุมมอง แต่เป็นการเปลี่ยนแปลงจากพระเจ้า ผู้เผยพระวจนะอิสยาห์ได้บันทึกเหตุการณ์ที่คล้ายคลึงกับชนชาติอิสราเอล ที่พวกเขาทำบาป แต่พระเจ้ามีพระคุณทรงต้อนรับพวกเขากลับ และประทานความหวังให้ พระเจ้าให้ชื่อใหม่แก่พวกเขา จากถูกทอดทิ้ง ถูกเปลี่ยนเป็นความปิติยินดีของเราอยู่ในเธอ ความชอบธรรมของชนชาติอิสราเอลเกิดขึ้นได้เพียงเพราะพระเจ้าช่วยกู้และทรงไถ่พวกเขา เราถูกกล่าวถึงผ่านทางพระคุณของพระเจ้ามากกว่าการติดป้ายสถานะบาปของเราเอง เช่นเดียวกับที่ครูของผมได้ให้ตัวตนใหม่แก่ผม พระเจ้าก็ทรงฟื้นฟูเราเช่นกัน เพื่อให้เราสามารถเปิดเผยคุณลักษณะอันน่าประทับใจของพระเจ้าได้ ข้อคิดสำหรับวันนี้ อัตลักษณ์ความเป็นลูกพระเจ้านั้นเข้มแข็งเกินกว่าสิ่งที่ผู้อื่นให้กับข้าพเจ้า และในช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกัน เป้าหมายของคำอธิษฐาน สำหรับผู้ที่ช่วยให้ข้าพเจ้าเห็นศักยภาพในตัวเอง ข้าแต่พระเจ้า ขอบพระคุณพระองค์ที่ทรงตั้งชื่อ และเรียกข้าพระองค์ทั้งหลาย ว่าเป็นของพระองค์ โปรดช่วยข้าพระองค์ทั้งหลายให้อยู่ในเส้นทางที่ถวายเกียรติแด่พระองค์ อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
หากท่านเห็นว่าพระพรจากพันธกิจห้องชั้นบนเป็นประโยชน์ และท่านต้องการส่งผ่านพระพรนี้ไปยังผู้อื่นในรูปแบบหนังสือ ท่านสามารถสมัครสมาชิกห้องชั้นบนได้ที่ หน่วยงานคริสเตียนศึกษาและบรรณศาสตร์ สภาคริสตจักรในประเทศไทย โทรศัพท์ 053 244 381 ต่อ 112 ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ